สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่ <laughs> วันนี้ลงคลิปช้ามากนะคะ เพราะว่าวันนี้ทำอะไรหลายอย่างมากนะคะ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณแม่นาเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาให้นุกได้ไปซื้ออาหารมาให้เด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆได้มีอาหารกินเยอะเลยนะคะ ขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ที่เมตตาเด็กๆเสมอมานะคะ แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี FC ที่เมตตาให้น้ำใสได้ทำหมันด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปรับน้ำใสกลับมาบ้านแล้วนะคะ เดินทางเมื่อเช้าไปกับเพื่อนตั้งแต่2โมงกว่านิดๆนะคะ ไปเอาน้ำใสไปไว้กับโรงพยาบาลนะคะ งดน้ำงดอาหารให้เขาไปทำหมัน แล้วก็รับเขากลับมาแล้วนะคะ น้ำใสก็ปลอดภัยดี แล้วก็กลับมาก็กินอาหารปกตินะคะ ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ อาหารเด็กๆช่วงปีใหม่ก็จะมีลดราคา ขนาดลดราคาก็ยังแพงอยู่นะคะ ก็ยังแพงอยู่ อาหารสัตว์แพงมากนะคะ นิดๆหน่อยๆนี่ก็หลายพันนะคะ หลายพัน <laughs> หลายพันอยู่นะคะ ก็กราบขอบคุณแม่อีกครั้งนะคะ แล้วก็ไม้ตกแมวเขาให้แถมมาค่ะ จับฉลากได้ไม้ตกแมว เอามาให้เด็กๆอีก แล้วก็ฝากเพื่อนน้อยไปให้เจ้าสามบุญด้วยค่ะ มันได้2อันนะคะ ก็ถ้าเล่นด้วยเนี่ยพังหมดเลยนะคะ เนี่ยพัง เขาเกาะได้แล้วมันก็พังหมดเลย ก็ <laughs> ลองเอาไว้ที่สูงก่อน เพราะว่าแม่ยังไม่มีเวลาเล่นด้วยนะคะ พอมาถึงบ้านก็รีบเคลียร์ เพราะว่าทรายในกรงมันหมดนะคะ มันหมดแล้วมันก็แบบว่า มันเหลือนิดเดียวติดกระบะนะคะ แล้วเราก็ต้องเหนื่อยเยอะเลยทีนี้ กว่าจะได้เอาอันใหม่ไปเท เราก็ต้องทำความสะอาดก่อน โอ้ บอกเลยว่าล้ามากนะคะ ล้ามาก วันนี้ก็ไปนั่งรอน้ำใสทั้งวันนะ บ่าย3โมงกว่า ก็ไปรับเขากลับมา แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ ก็ได้อาหารมาให้เด็กๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณน้าด้วยนะคะ คุณน้าก็เมตตาน้ำใสเช่นกันค่ะ คลิปนี้เมื่อวานนะคะ เมื่อวานตอนที่เลิกเรียนหนูก็เจียดเวลาไปพาเพื่อนน้อยไปซื้อพัดลมให้เจ้าสามบุญนะคะ กราบขอบพระคุณคุณหมูอีกครั้งนะคะ คุณหมูสนับสนุนพัดลมนะคะ ให้เด็กๆสามบุญนะคะ น้องจะได้ไม่ร้อนนะคะ จะได้คลายร้อนกันนะคะ ก็เป็นพัดลมที่มียี่ห้อนะคะ ที่มียี่ห้อ มันจะได้ใช้ได้นานๆนะคะ เดี๋ยวเพื่อนก็นี่ค่ะ เพื่อนก็เอามาเปิดให้เด็กๆนะคะ ได้พัดลมแล้วค่ะ บ้านเพื่อนเจอก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นบ้านไม้แล้วก็มีหน้าต่างตรงนี้ ก็มีลมพัดดีนะคะ แต่ถ้ามันร้อนมันก็อบอ้าวนะคะ มันก็อบอ้าว หน้าฝนนี่ก็ต้องเจอฝนนะคะนี่เพื่อนบอกว่าฝนสาดเข้ามาถึงเลยกรงมาเลยค่ะ ถึงจะปิดหน้าต่างมันก็มีสาดเข้ามามันมีที่สาดเข้ามานะคะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันให้มันถึงหน้าฝนก่อน <laughs> ตอนนี้ก็เด็กๆก็อยู่แบบนี้นะคะ ได้พัดลมแล้วดีใจนะคะ ดีใจแทนเด็กๆนะคะ อาหารนุกก็ที่เมื่อวานนี้ก็ซื้ออาหารให้เด็กๆด้วยเหมือนกันค่ะ อาหารเม็ดของแมวเด็กที่คุณหมูท่านได้เมตตามาให้ซื้อนุกก็ได้ซื้อ อาหารเปียกก็ได้ให้นะคะ แล้วก็เห็นเด็กๆเขามีความสุขเราก็สบายใจนะคะ สบายใจ เด็กๆมีอาหารกินมีความสุขร่าเริงเราก็สบายใจนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเจ้าบุญมีหรือเปล่า เล่นคนเดียวก็เป็นนะคะ เล่นคนเดียวก็เป็น เพื่อนไม่มาเล่นด้วยนะคะ <laughs> เพื่อนไม่เล่นนะคะ แต่ว่าเขาชอบเล่นนะคะกำลังน่ารักนะคะกำลังน่ารัก คงจะลืมความทุกข์ความโศกไปแล้วมั้งคะว่า คงไม่รู้สิตอนนี้เขาก็คงคิดว่า เพื่อนนุกเป็นแม่ของเขานะคะ แล้วเขาก็มีอาหารกินมีอะไรอยู่อย่างมีความสุขนะคะ อยู่อย่างมีความสุข ตามอัตภาพนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งจะ5 ทุ่มแล้วนะคะ นุกก็ต้องขอตัวก่อนนะคะ <laughs> นุกเคลียร์อะไรเด็กๆจนกว่าจะเสร็จเรียบร้อยก็มานั่งตัดต่อคลิปนะคะก็ช้าไปนิดนึง ก็กราบขอโทษขออภัยนะคะสำหรับท่านที่รอดูอยู่ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่รวมเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ